สวัสดีจ้า นี่เบิ่งบรรยากาศ ป่าหน่อไม้กับป่าผักกุม เดี๋ยวแม่ Nid เก็บอันหน่อไม้แล้วแม่ Nid สิพาไปเก็บผักกุมต่อเด้อพี่น้อง
อื่นไปให้
นี่พี่น้อง นี่
เก็บสมองนี่ออกแล้วโอ้ยหกเนี่ยไปบ่ได้มันหกแฮง
นี่ป่าไผ่พี่น้อง ป่าไผ่ไฟไหม้ บ่ฮู้จักชื่อภาษาอังกฤษจ้ะแต่ว่าพี่ๆคนไทยเขาเจ้ากินทุกปี นี่ คุณ
บางคนมันก็มีแล้วเนาะ
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้แม่ Nid พามาเก็บ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้เมืองเวลส์ภาษาอังกฤษบ่ฮู้จัก แต่ว่าเพิ่นพากันเอิ้นมันรสชาติคือหน่อไม้ไฟไหม้เด้อพี่น้อง คือหน่อไม้ไฟไหม้แม่ Nid เก็บไปกินแล้วแซ่บๆต้มกินกับแจ่วหรือบ่ซั่นก็แกงกินได้อจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งสภาพป่า นี่เขาเป็นจังสี่เด้อต้น ใบเขาเป็นจังสี่พี่น้องนี่ แซ่บจ้ะพี่น้อง
หวานมัน
หวานมันกรอบ ยำกรุบกรุบเด้อพี่น้องป้ามาเก็บน้ำแม่ Nid จ้าพี่น้องมามามาน้ำกันจ้า
อันนี้ เอานี่เอานี่เนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอก เห็นบ่
โหพี่น้องหน่อไม้ไฟไหม้บ้านเฮาเด้อนี่พี่น้องเบิงเบิงเบิง
โอ้ยตาย
มื้อนี้แม่ Nid พามา เก็บหน่อไม้ไฟไหม้เนาะ นี่พี่น้อง นี่
งามบ่
มีต่ำแง่
เป็นแง่หลายยังวะ
ต้มมันจะกำกินเซียว
เออ
ก็ไปหายากเนาะ มื้อนั้นพาไอ้ Nid มา
โอ้ยอันโตนั่นกินแหม่ เตี้ย
นี่พี่น้องหน่อไม้ไฟไหม้บ้านเฮา
คุณน่ะพี่พรหมุนไปโลด
หาเฮ็ดงาน
เอาพี่
งานโรงพยาบาลนะมันเอาเงินดีแล้วก็ชั่วโมงมันก็เด็กน้อย
โอ้ยน้ำ
พี่น้อง
น้ำเห็ดอันเล็กไหม
ไทยปลายางเลย
พุ่นพี่น้อง หน่อไม้จ้ะหน่อไม้เบิ่ง มนไป อยู่เมืองนอกกะบ่ได้ อยากกินก็ต้องหาเนาะพี่น้องหาเก็บหากิน มันแซ่บ มันคือหน่อไม้ไฟไหม้บ้านเฮานี่แหละพี่น้องหวานหวานนี่ พี่ๆเพิ่นพามา นี่ ต้นลำเขาเป็นจังสี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ลำเขาเป็นจังสี่ เดี๋ยวสิหมุนเขาไปข้างในไปทายให้เบิ่งเด้อจ้า นี่พี่น้อง อวบอวบหักแปะแปะ
ได้จะส่งขึ้นไปให้
นี่พี่น้อง นี่
เก็บสมองนี่ออกแล้วโอ้ยหก ไปบ่ได้
มันหกแฮง
นี่พี่น้อง อึ๊บนี่ นี่ พี่น้อง
เดี๋ยวนอน
โอ้แม่งกินพี่น้อง
ลงไปสามคนกับผาดสามคน นี่เด้
นี่ นี่
ไปกล้ากินคือยัง
ซิมอยู่
นี่พี่น้อง
มันเก็บไปซิมอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บมันเมือก
อีหลี
มันเมือก
เออเออเออบ่ขาดนี่พี่น้อง
มันสั่นโพด
นี่
ถ้าบ่เก็บก็บ่ได้กินแน่อันเขาเก็บเบิดอีก
นี่พี่น้อง
เห็นอยู่บางคนคนไทยบางคนก็
นี่พี่น้อง นี่ มีคน กระตาใส่ผลไม้เขาเจ้าให้มา
ใส่ผลไม้นี่
กระตา
อ๋อนั่นเหรอ
อยาก
มองเก็บนะฮู้ว่าอยู่ซะที่เขาไปหาเห็ดน่ะ
อืม เออ
หาหมากเกาลัดน่ะ
เออ
นั่นแหละต้นมันน่ะ
บอก
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเหยียบ
หน่อไม้ไฟไหม้ นี่
ยังไม่ไป
พี่น้อง
โควิดอีก 2-3 ปีถึง
อืม อยู่ไหนไหน โอ้กักษา เออ
นี่พี่น้อง สุดยอด พุ่นเห็นอยู่พุ่น
เห็นเงินนะ
ข้างหลังตรงนี้สิได้หลายก็สิได้เก็บน้ำ
อืม มันบ่ทันดอกคนมันหลาย <laughs> เออ คนมาเก็บหลายทุกไผๆเขาก็รู้แล้วไงเมื่อก่อนนี่ยังบ่ค่อยมีใครรู้เนาะ
อืม
อืม เจ้า
พวกของเจ้า
ยายพรเธอเห็นอันนั้นบ่ หลานยาย
เขาบอกแล้วมีหลานเลยเด้
ไอ้ เออก็ไอ้นั่นแหละ
คืออย่าง
ไอ้แพทที่หน้าทีวีที่มันดื้อๆนะ
ถ้าเทียบว่าท้องตอนอายุ15น่ะบอก
เออนั่นแหละ
อ๋อ มีหลานละ
มีหลานแล้ว
พอดีแล้วเลี้ยงลูกเราไปเลี้ยงหลานต่อ
ผู้บักใหญ่ กันสบายอะสิกินเงินรัฐบาลต่อ
นี่พี่น้อง
ทำไว้ทำไป
<laughs> บ่ต้องทำมาทำมาบ่ต้องมาทำการทำงาน
ขอบคุณค่ะ
เออได้แล้วถูกแล้ว
โอเค นี่
<laughs> Yeah.
<laughs> โอเค
Bamboo.
แล้วก็ไปตัดต่อบ่
พี่น้องนี่เก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ได้มาเครื่องกระตาเอาแค่นี้ละขี้ข้านปอก จงไว้ให้หมู่เพิ่นข้างหลังมาเก็บน้ำเนาะเฮาเอาไปแค่พ่อกินเฮาบ่ต้องเอามาไปเอาไปหลายเอาไปหลายกะกินบ่หมด กินบ่หมดแซ่สองฟีดเพิ่นว่าแซ่สองฟีดบ่แซ่บบ่แซ่บคือกินสดสู่เฮาเก็บมาเก็บเทละพ่อกินจ้ะพี่น้อง แบ่งปันคนอื่นกินน้ำแม่ Nid คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง อันเก็บอันนี้แล้ว เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโควิด -19 นะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า